ชื่อนะชื่อเลย
พันนีประยูรพันรัตน์
พันนีประยูรพันรัตน์
ค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
คือก็อยากจะทราบว่าที่ผ่านมา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาหรืออะไรที่ดูแลอยู่
ต้องการอยากจะรู้ว่ามีเทพเทวดาประจำตัวบ้างหรือเปล่ามีองค์ใดบ้าง ท่านเทวดา พอจะให้คำตอบได้บ้างไหมว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเกี่ยวข้องกับ พันนีบ้างหรือเปล่า
มีแลท่านเอ๋ย ตอนนี้เลยนั่นแหละหนา ว่ามีองค์ใดใช่ไหมคราพระแม่นั่นหนานั่นแลท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว พระแม่ กวนอิมใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
นับถืออยู่เปล่า
ยืนนิ่งเลยนั่นแหละหนอ ยืนอยู่บนหัวนั่นแหละพอ พระแม่หนอคอยประทานพรนั่นแล
เธอมีพระแม่อยู่บนหัวเธอเลย ตามนี้
แล้วอย่างอื่นมีไหมคะ อย่างอื่นมีไหมอย่าง
อย่างอื่นมีไหมคะ
อย่างอื่นองค์เดียวก็เหลือเฟือแล้วจะเอาอะไรละกันนักหนา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
บรรพบุรุษ บรรพบุรุษมีไหมบรรพบุรุษ
บรรพบุรุษมีไหมคะ
บรรพบุรุษเขาจะไปกล้าอยู่บนหัวได้ยังไงเขาอยู่ข้างๆเอาเนื้อหัวก็เป็นพระโพธิสัตว์เจ้ากวนอิมพอแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋ออยู่ข้างๆ
นอกนั้นเขาก็มาขอบุญเธอ
สวดมนต์ถวายพระแม่หนา รักศีลบ้างนะคะรักศีลบ้างหนาแหละท่านแล ภาวนาด้วยเถิดท่านเอ๋ย ท่านบอกเลยเช่นนั้นนั่นแหละหนอ
พระแม่อยู่บนหัวก็ไม่มีใครกล้าไปยุ่งแล้วนอกจากมาขอบุญขออะไรต่างๆรอบตัวไป
แล้วนี่
บรรพบุรุษปู่ย่าตายายก็ให้ตามโอกาส
แต่นี่ที่สวดมนต์เช้าเย็นพอหรือยัง
ไม่พอท่าน
พอ
ไม่พอเหรอ
ไหว้พระเหรอ
แล้วต้องทำยังไง
สวดมนต์เช้าเย็นพอยังไม่พอครับสวดอย่างเดียวไม่ได้กรรมฐานไม่ได้อะไรด้วยครับ
อ๋อ
พระแม่เขามีนั่งสมาธิเธอนั่งบ้างหรือเปล่า
นั่ง
ก็นั่งตั้งใจนั่งไปให้เกิดสติเกิดปัญญา
อยู่บ้านก็นั่งอยู่เช้าเย็น
ดีมากก็ทำต่อไปให้ทำอะไรเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่าท่านเทวดาพระแม่ต้อง
ให้ทำมากขึ้นแหละท่านเอ๋ย สวดมนต์ภาวนาเลยนั่นแหละนะ ต้องร่วมรักษาศีลด้วยสิคราบำเพ็ญเพียรภาวนาแหละท่านแล
ตอนนี้ถือศีลแปดอยู่เปล่า
เนี่ยจะมา
มาที่นี่ถึงจะถือศีลแปด ก็ถือไปตามวาระละกันวันพระวันโกนก็ถือไป
ค่ะ
ปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์ก็ทำอยู่แล้วใช่ไหม
ทำอยู่แล้วทำอยู่แล้ว
ดีมาก
สร้าง
ก็ พยายามให้มากกว่าเดิม
บุญกุศลก็ ทำอยู่แล้ว
ก็ดี ก็พยายามทำให้มากกว่าเดิมเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาถือว่าการปฏิบัตินี่คือลมหายใจ
ทำ อ๋อแต่ความรู้สึกยังใช่นะมันก็
ไม่ใช่
กึ่งๆแต่ว่าคือยังไม่รู้ว่านะมาแล้วก็ให้ ท่านบอกชัดเจนว่า
คือพระแม่ ได้แต่ประทานพลังญาณแล้วก็ พลังแห่งจิตให้แต่ว่าไม่ได้มาใช้ร่างนี้ทำประโยชน์มาสื่อสารมาโปรดสัตว์ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เพราะเขามีความดีเลยนั่นแหละหนาระลึกระถึงตลอดเลยค่ะ องค์พระแม่หนาก็มาประทานพรแล
ก็ถือว่าเธอมีองค์อยู่แต่ว่าไม่ออกแสดงอาการเหมือนชาวบ้านเขา
ใช่
ก็อธิษฐานได้ขอได้บอกได้ที่เหมาะสมใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เพราะทำความดีเลยนั่นแหละหนา หากไม่ทำดีล่ะครับองค์พระแม่หนาก็คงไม่มาเลย
พระแม่ยืนบนหัวก็ดีแล้วถึง
แต่อยู่นานแต่ว่านานมากนะหลายสิบปีนะ ช่วยเหลือไม่ใช่ช่วยเหลือเงินนะสมมติว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะก็ทุกอย่างก็สำเร็จ
ก็เป็นหน้าที่เธออยู่แล้วไงพระแม่สั่งให้ทำไง คือเธอก็มาเป็นบริวารพระแม่พระแม่ก็ให้เธอมาสร้างบารมี ไปช่วยเหลือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ
ใช่ทำอยู่แล้ว
เพื่อให้เขาเกิดความสะดวกสบาย
ทำอยู่แล้วตอนนี้ทำอยู่แล้ว
ก็ดีแล้วเนี่ยก็คืองานที่พระแม่มอบหมายให้เธอทำอย่างเธอมาเนี่ยพระแม่ก็เป็นคนบังคับบัญชามาใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ถึงจุดหนึ่งเลยแล้วสินะ เจ้าต้องหาจุดยืนได้แล้วครับหาตัวปัญญาหน่อยละสิ
หายังไงล่ะ
เธอนะเข้าใจไหมว่าชีวิตเนี่ย
ค่ะ
เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยมันน้อยนิดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เพราะนั้นเนี่ยอะไรที่เขาเป็นประโยชน์ทำคุณงามความดีและส่งเสริมกันได้เธอก็ไปส่งเสริมให้เขาได้เป็นอะไรอ่ะ เป็นพลังงานที่เกิดประโยชน์กับมวลมนุษยชาติ อ๋อเธอก็ไปคิดเอาเองบางสิ่งบางอย่างเราทำไม่ได้ด้วยมือเราเราก็ให้คนอื่นทำก็ได้เราก็ส่งเสริมตามที่เรามีกำลัง เข้าใจเปล่าอย่างเงี้ยเธอ มาร่วมกับอากงเนี่ยเธอก็ ช่วยกันดูแล ช่วยกันส่งเสริมทำให้เกิดความเหมาะสมพร้อมเพรียงนั่นแหละ หลวงพ่อก็ อยากให้เธอคิดเองบุญนะต้องคิดเองมันถึงจะได้ให้คนมาบอกเนี่ยมันไม่ได้
แต่ที่ก็ตอนนี้ก็ทำอยู่นะเราทำอยู่
ก็ดีทำอะไรมากขึ้นก็ดีเพราะว่าเราจะได้รู้สึกว่าฉันน่ะ
ยังทำอยู่ ใช่
ไม่ได้เป็นคน ปล่อยโอกาสให้มันเสียไปแล้วก็ไม่ได้เป็นคนพัฒนาเข้าใจยัง
ใช่ ใช่ใช่ ทำที่ว่าที่ตรงไหนที่ว่าของจริงของเนี่ยสะอาดจะไปทำที แต่พอบางแห่งก็มีนะทำเสร็จแล้วรู้แล้วมันก็เราก็หยุด
พระแม่ก็พาเธอไปเองถ้าเขาส่งสัญญาณมาที่ดีเธอก็ไปช่วยเหลือทำให้เขามันประสบผลสำเร็จที่ไหนพระแม่ไม่ได้สั่งไปเธอก็ไม่ต้องไปยุ่ง เสียเวลาแล้วก็จะเสียหายด้วย
พระแม่กวนอิมนะ แต่ปางไหนปางมีไหมมีบอกไหมว่าปางไหน
นั่นแหละ เอาเป็นว่าณเวลานี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยทำความดียิ่งขึ้นไปเลยนั่นแหละหนา เขาถามว่าปางอะไรใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
ปางที่ถือแส้นั่นหนาแหละท่าน เอ๋ย
ปางที่ชุนแซ่
ปางปัดเป่าอะไรไม่รู้ใช่
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อืม ดีดีมากดีมาก
ดีละ เธอก็แก้ปัญหาคนได้เยอะแยะไม่ใช่เหรอ
<chuckles> ช่วยเหลือคนอ่ะหลวงพ่อ
นั่นแลนั่นแล
เอาก็ดีแล้วไง
ช่วยช่วย
ท่านเอ๋ย
ก็ปัดเป่า
ช่วยตลอด
ถูกทางเลยนั่นแหละหนาเขา
ไง
แต่บาง
ควรมีพกติดตัวไว้ด้วยครานั่นแหละหนาทำช่วยคนนั่นแหละเอ๋ย
ไปซื้อไอ้ที่พระแม่ไว้ปัดเนี่ยแส้เธออะไรเนี่ย
แซ่ แซ่ติดตัวไว้ ไว้ช่วยปัดเป่า
แล้วอธิษฐานเอาใคร ในคนที่รู้จักมีปัญหาเธอก็อธิษฐานพระแม่ช่วยปัดเป่ามันหน่อยแล้วก็เดี๋ยวก็ปัดเป่าไปตามนี้
แต่ว่าคือญาติพี่น้องนะถ้าเกิดว่าไม่สบายอะไรนะเราก็พูดนะแต่ก็หาย
เธอก็ไปซื้อแส้มา เธอก็ไปซื้อแส้มาแล้วเธอก็อธิษฐานบอกว่าบุญเธอและก็พลังของพระแม่ช่วยด้วยเธอก็ไปปัดไอ้ลูกหลานมันไปเดี๋ยวมันก็หายเองใช่ไหมท่านเทวดา
เขาก็หาย
ได้แลท่านเอ๋ยแต่ตัวเขาเลยนั่นแหละหนาต้องเร่งสวดมนต์ภาวนาทำศีลหนาให้ได้นั่นแหละ
ตามนี้เธอไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
น่าเป็นห่วงนะ
จบ
แล้วเดี๋ยวทีนี้ไอ้เรื่องปล่อยปลาปล่อยเนี่ยทำไมจะมีส่วนมากจะมีปัญหา
ปล่อยปลา ทำไมเป็นปัญหาอะไรอ่ะ
เมื่อก่อนนะเคยปล่อยปลาปล่อยเสร็จแล้วแม่น้ำตาปีใช่ไหม ปล่อยเสร็จแล้วไปกับลูกสาวสองคนปล่อยเสร็จแล้วคล้ายๆว่ามีอะไร มันก็ปล่อยตรงเนี้ยลูกสาวว่าไปเถอะไปนี่นะปรึ้งลงไปแม่น้ำตาปีเลย ไอ้เราก็ว่ายน้ำไม่เป็นลูกสาวก็ได้นู่น ทีนี้เราถามก็
ใครตกไป
นี่ตกลงไป ไปทำปลาปล่อยลงไปก่อนปลาไหลปลาอะไรปล่อยลงไปถังเสร็จแล้ว ก็ ทีนี้ก็ทีนี้รอคน ว่ามาช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยทีนี้ผู้หญิงมาแล้วนั่นมามันต้องไปเรียกผู้ชายนี่ ดึงขึ้นไม่ได้หรอก เนี่ยแบบนี้ดึงได้ยังไงน้ำทั้งอย่างเงี้ยแม่น้ำตาปี แต่เสร็จแล้วพอดีสักพักหนึ่งเขาก็มา แต่ผู้ชายก็มาเป็นแถวเสร็จแล้วไอ้ที่ขึ้นมาเราไม่รู้สึกตัวนะขึ้นมาเองขึ้นมาก่อนผู้ชายพวกนี้จะมา เราก็ใส่ชุดขาวนะปล่อยปลาไปทำบุญนะ นางคันไอ้ล่าสุดที่ว่าโน้นอ่ะ สุดท้ายก็เหมือนกันอีก ไปปล่อยปลาดุปลาอะไรอีก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยนะใช่ไหมหลวงพ่อเขาตกน้ำแล้วก็รอคนมาช่วยแต่ทีนี้คนมาช่วยช้าแม่เขาจะขึ้นมาเองตลอด
ขึ้นมาเองแต่ก็ไม่รู้ว่าใครขึ้นมาได้ยังไง
ก็ คงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นคนช่วย
ก็พระแม่กวนอิมก็ไปลากคอเธอขึ้นมาไง
ครับ
ไม่รู้เรื่องเลยว่าออกขึ้นมาได้ยังไงแต่ลูกสาวยังอยู่ไกลๆอยู่
นั่นแหละเขาแสดงให้เธอเห็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลเธออยู่
ใช่รู้สึกว่าเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพราะฉะนั้นอย่าไปพึ่งใคร
เพราะฉะนั้นอย่ารู้ว่าคือท่านองค์นั้นคือใครไงทีนี้ถ้ารู้แล้วเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมใช่ไหม อ๋อ
ก็เจ้าแม่กวนอิมอยู่บนหัวเธอไงเขาจะปล่อยเธอจมได้ไงเธอจมเขาก็จมด้วยเขาไม่จมหรอก เขาก็ลากเธอขึ้นมาตามนี้
<chuckles> ทีนี้อีกครั้งหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งก็ไปซื้อกับปลาดุกตามอายุ
ใช่ป่ะมันจมพระแม่ก็จมด้วยกูไม่
ใช่ ว่ายน้ำไม่เป็นนะมือถือเสียไปเครื่องหนึ่งนะ
พระแม่ก็บอกว่าเอ้ยกูไม่มีที่ยืนด้วยหัวมันจม
แต่คล้ายๆลงไปมีที่ยืนด้วยนะยืนตรงเนี้ย
นั่นแหละอันนี้
ขึ้นมาได้ยังไงไม่รู้
ฟังให้ดี
สงสัย
จบ พระแม่กวนอิมอยู่บนหัวเธอ
อ๋อ
ไม่ต้องไปถามอะไรอื่นแล้วไม่ต้องเอาอะไรอื่นแล้วตามนี้
ตามนี้
bye bye ไปได้
ก็ยังมี <laughs> ก็ยังอีกครั้งหนึ่งปลาไปปล่อยปลาอีกนะ
พระแม่กวนอิมอยู่บนหัว
นั่นแหละแม่ตามนั้นนะครับ
ไม่ต้องกลัวแล้วจบแล้ว
จบแล้วจะมาอะไรอีก
วันที่แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วย
เดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยมันเดินกระเปกกระเป๋ามันอายุด้วย
ไม่เป็นไรญาติพี่น้องเธอมาขอบุญก็เอาทิศให้เขาไปทำบุญทำทานให้ไปใส่บาตรไป
เหรอ ก็ให้อยู่แล้วนะ
ก็ให้ไปเรื่อยๆมีญาติเยอะ
แล้วทำไม ยังพังขาอยู่เหรอ
ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าพระแม่อยู่ที่ไหนมันจะมีดวงวิญญาณมาขอบุญเยอะแยะ
อ๋อ
ตามนี้ใช่ไหมท่านเทวดา
แม่ก็ปัดเป่าให้เขาไปอธิษฐานให้เขาไป
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ถึงบอกเลยนั่นแหละทำดีนั่นเถิดหนาทำดียิ่งยิ่งขึ้นไปเถิดคร
เธออัย่าไปรักตัวเองมากเธออย่าไปห่วงมากเขามาขอพรพระแม่
บ
แล้วทำดีแล้วทำไมยังเกาะเราอีก
ก็เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้บุญไงถ้าเธอไม่มีบุญเขาจะมาเกาะเธอทำไม ไปได้
สาธุ
เขามาขอพระแม่เธอก็มีส่วนร่วมกับเขาด้วย
อ๋อ
เข้าใจเปล่า
แต่ขอให้นะทำอะไรก็ ปลอดภัยปลอดภัยครอบครัว
พระแม่อยู่บนหัวไม่มีปัญหาหรอกถ้าพระแม่หนีไปเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากัน
คงไม่หนีหรอกบุญก็สร้างอยู่ตลอด
ตามนี้ ถูกต้องไงเพราะนั้นเขาเลยอยู่บนหัวเธอ
เดี๋ยวถาม บ้านทำไมยังไม่มีใครมาเช่าทีอ่ะบ้านอ่อนใหญ่โต
อย่าไปยุ่งเลย
อะไร
ได้เงินมานิดหน่อยปวดหัวเรื่องคนอีก
โอ้ย ไม่เป็นต้องบริษัทลงนะบ้านหลังยังใหญ่
เดี๋ยวเขาจัดการเองถึงเวลาเธออย่าไปนั่นแหละ
เกือบปีแล้วนะ
เพราะแม่เขาอยู่บนหัวเธอเขาก็เห็นทุกอย่าง
เหรอ
การเวลาเธออย่าไปคิดแทนเขาตามนี้ไปได้
แต่อันนี้ ค่ะขอบคุณมาก <laughs> เออ